ลอง เรามาลองกล้อง GoPro นะคะ ทุกคนว่า ความ สั่นสะเทือน ความสั่นสะเทือนเขาดีแค่ไหนนะคะว่าเวลาที่เรา moving ไปมานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะดีไหมนะคะ แต่ในความรู้สึกที่ออนใช้ GoPro มาถ่าย ถ่ายรูปแบบว่าเวลาที่เรานั่งเรือหรือว่าเป็นพวก บรรยากาศอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็ เราสามารถใช้แอป ตัดต่อนะคะ พวกแอปตัดต่อไอของ GoPro นะคะจ่ายน่าจะรายเดือนประมาณสัก ถ้าเป็นของที่อเมริกานะคะ รายเดือนประมาณตก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับที่เราจะมีแอปมีต่อมีคือเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าออนก็ ยัง ศึกษาไม่หมดก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่ ลองใช้ดูนะคะก็ก็ก็โอเคนะคะ แต่ว่าออนยังไม่ได้ มีเวลาที่จะเอาภาพเอาอะไรลงใน เอ่อ ลงใน YouTube หรือว่าลงในเพจของออนนะคะ ออนก็ได้ได้แต่ ต้องรอว่ารอเวลาที่กลับบ้านก่อนเพราะว่าเน็ตที่นี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ตรง หุบเขานะคะ มันก็เลยช้านะคะ ห้าจี นะคะเน็ตแต่ว่ามันโหลดช้ามากเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ บาย